ทางสมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชน แล้วก็ศูนย์คุณธรรมนะคะได้มีการร่วมกันลงนามขับเคลื่อนการสร้างคนดีมีคุณธรรม หลังจากที่พบว่าเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยมีการเล่นพนันกันกว่า สอง ล้านคนค่ะ ทางด้านของนายพรชัยมงคลวนิชนะคะซึ่งเป็นนายกสมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยหรือว่าสสอท ได้เปิดเผยว่าจากการสำรวจสถานการณ์การเล่นพนัน คนไทยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าเคยเล่นพนัน ในขณะที่เอกชนเยาวชนเนี่ยนะคะอายุน้อยกว่า ยี่สิบสี่ ปี เล่นพนันกว่าร้อยละสี่หรือว่าเกือบเกือบสองล้านคนค่ะซึ่งในช่วงเทศกาลฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ นี้อาจจะทำให้เยาวชนนั้นเล่นการพนันเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าความก้าวหน้าของเทคโนโลยี ดังนั้นผู้ปกครองและก็สถาบันการศึกษาควรที่จะช่วยกันสอดส่องดูแลค่ะ
ในทุกสถาบันนะครับสมาคมเป็นตัวกลางนะครับเราเราเองก็คิดว่าสิ่งที่เราทำนี้มันก็จะครอบคลุมเรื่องเหล่านี้อยู่ด้วยนะครับและเรื่องเรื่องการพนันเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นปัญหาของสังคมของสังคมอยู่นะครับแต่เราในฐานะเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเป็นสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยเราก็คงจะต้องใช้วิธีการเป็นใช้คุณธรรม นำนะครับแล้วก็แก้ไข พฤติกรรมจากในสถาบันของเราเอง
นอกจากสถาบันอุดมศึกษาจะมีหน้าที่พัฒนาศักยภาพด้านวิชาการแก่ผู้เรียนแล้วนะคะ ก็ยังมีส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทาง และก็พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมด้วยค่ะ ดังนั้นเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาเอกชนกว่า หกสิบ แห่ง จึงร่วมกับศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ลงนามขับเคลื่อนคุณธรรมสร้างคนดี เพื่อที่จะต่อยอดการสร้างคุณธรรม จริยธรรมให้เกิดขึ้นในสถาบันอุดมศึกษาเอกชนทั่วประเทศค่ะโดยมีกรอบความคิดนะคะ แนวคิด เช่นเรื่องของการสร้างพลเมืองดี ซื่อสัตย์ แล้วก็มีจิตสาธารณะค่ะ
แต่ละมหาวิทยาลัยเขาก็จะมีการทำ SWOT analysis อย่างที่บอกอะนะคะ เพื่อที่จะดูว่าความดีอะไรที่เขาอยากจะแก้ และที่จะให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยได้ทำกันจนเป็นนิสัย แล้วในเด็กสถาบันอุดมเนี่ยในเรื่องของจิตอาสาเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาจะออกไปเป็นประชาชนแล้วใช่ไหมคะ การที่ได้ปลูกฝังในเรื่องของจิตอาสาเนี่ยมันก็เป็นการที่ทำให้เขาได้ ช่วยเหลือสังคมได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ ตัวบุคคลที่เราได้ปลูกฝังให้เด็กเขาเกิดในตัวตนของเขา ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
ปัจจุบันนะคะสถานศึกษาบางแห่งได้ดำเนินโครงการส่งเสริมคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว เช่นโรงเรียนนายเรือได้มีการจัดตั้งโครงการเข้าวัดวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะคะ โรงเรียนเตรียมทหารได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมในวันพ่อและวันแม่ ทางด้านวิทยาลัยพยาบาลได้มีการจัดโครงการบันทึกความดีด้วยค่ะ